สวัสดีครับถ้าคุณลุ่มแม่น้ำวังนะครับวันนี้ก็ มาดูฝายครับบ้านต้นธงนี่ครับปลากระโดดดีมากเลยครับตัวใหญ่กันเลยครับนี่เห็นไหมครับ ดู เมื่อกี้ไปเก็บเห็ดมาครับแล้วก็แวะมาดูนะครับดูปลากระโดดครับโอ้ม่วนครับนุ่น เดี๋ยวแมลงจะมาตกจำนอ เห็นไหมเห็นเห็นปลาโดดไหมครับดู ดูครับปลาตัวใหญ่กระโดดเต็มเลยครับนี่ตรงนั้นนะครับนี่นี่นี่ครับนี่ดูดู โอ้โหดู ครับ อากาศ อากาศตอนนี้ร้อนมากเลยครับ นะครับฝาย โอ้ ยี่สกดู ยี่สกมาแล้วครับยี่สกกระโดดครับ ดูปลาโดดม้วนนะครับ ดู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  เอฟ ซี เห็นยี่สกกระโดดไหมครับเมื่อกี้นะโอ้โห นะครับปลาโดดนะครับโอ้โหนั่นนะครับตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ครับนี่ นี่ครับนี่นี่นี่ ปลาโดดดีขนาดนะครับ ดูครับปลาตัวใหญ่ครับกระโดดเต็มเลยครับนี่ นี่คือฝายต้นธงนะครับตำบลแม่ปุอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางนะครับ ฝายแม่น้ำวังนะครับ ปลากระโดดดีมากนะครับ ดู เห็นแล้วใจขึ้นนะครับแต่ตอนเย็นมาตกจำนะครับตกยอนะครับ ดูหู ดูครับปลาโดดดีมากเลยครับเนี่ย ปลาโดดดีมากครับ เออดูปลากระโดด ดู มีคนเขาทอดแห่นู่นนะครับนู่น โอ้ยดูครับปลากระโดดโอ้โห โอ้โหปลาโดดดีมากครับดู หืมโดดดีอ่ะดู